สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ พี เอฟ Level ไฟว์ Channel กับเกม Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่นะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงระบบใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาในเกมนะครับนั่นก็คือตัวของระบบปีกเซียนนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวของปีกเซียนเนี่ยจะเพิ่มศักยภาพอะไรให้กับตัวเรามากน้อยแค่ไหนทำยังไงถึงจะได้มา และเปิดระบบตอนเลเวลเท่าไหร่นะครับผมถ้าหากพร้อมรับชมแล้ว ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่กันด้วยนะครับ
เกมมือถือสมัยนี้เนี่ยเป็นเกมที่มักจะต้องใช้เวลาในการเล่นและเวลาในการบอทหรือว่าเวลาในการเปิดเกมทิ้งไว้นานๆค่อนข้างที่จะเยอะมากในปัจจุบันเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของเกม Roblox ต่างๆนะครับผมอ่ะหรือว่าเกม อาร์ โอ เอ็กซ์ อาร์ โอ เอ็ม หรือเกม Blitz Brave Soul นะครับผมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเกมอื่นๆที่ผมอาจจะยังไม่ได้เล่นด้วยซ้ำนะครับผมซึ่งมันต้องใช้งานในเรื่องของการบอทอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมขอเสนอโปรแกรม UgPhone นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้น แล้วก็สะดวกมากขึ้นด้วยนะครับผม UgPhone เนี่ยจะเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นระบบ Cloud Phone นะครับผมมันเปรียบเสมือนเราเนี่ยมีมือถือเพิ่มขึ้นมาอีกเครื่องหนึ่งที่จะสามารถนำไปทำการเปิดบอทหรือ auto farm ในเกมต่างๆที่พูดถึงก่อนหน้านี้ได้ทั้งวันทั้งคืนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือทิ้งไปแล้ว ปิดคอมทิ้งไปแล้ว ปิดเน็ตทิ้งไปแล้ว ตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่ตลอดเวลา และมันเหมาะมากๆสำหรับคนเล่นเกมในสมัยนี้นะครับ ถ้าหากว่าไม่อยากจะให้มือถือเสียไว หรือว่าไม่อยากจะเปลืองเงินค่าไฟมากเกินไป UgPhone เนี่ยจะค่อนข้างตอบโจทย์มากๆนะครับ ราคาในการใช้งานเนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้นนะครับผม ถ้าหากว่าใครสนใจในการดาวน์โหลด UgPhone ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้ description นะครับผม หรือว่าใส่โค้ด Level ไฟว์ เพื่อรับส่วนลดได้ ยี่สิบ บาท หรือจะนำไปทดลองในการใช้งานก่อนได้เช่นกันนะครับ
อันดับแรกเลยนะครับผมเราจะมาพูดถึงตัวของระบบปีกเซียนกันก่อนละกันนะครับผมโดยปีกเซียนเนี่ยโดยหลักๆเนี่ยตัวของระบบปีกเซียนนะครับจะมีตัวของระบบเปิดมาให้เราเล่นกิจกรรมเนี่ยประมาณช่วงเลเวลแปดสิบเอ็ดนะครับผมขึ้นไปเนาะแต่ว่าตัวของปีกเนี่ยมันจะใส่ได้ตอนเลเวลแปดสิบห้านะครับเหมือนที่ผมใส่อยู่ณตอนนี้เลยนะครับผมซึ่งปีกเซียนเนี่ยมันก็จะช่วยเพิ่มในเรื่องของค่าสถานะต่างๆให้กับตัวละครเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆยิ่งเป็นปีกเซียนที่เป็นขั้นสี่ขั้นห้าขึ้นไปหรือว่าปีกเซียนระดับหนึ่งนะครับผมที่เป็นขั้นสามขั้นสี่ขั้นห้าขึ้นไปเนี่ยจะค่อนข้างเก่งขึ้นมากๆเลยทีเดียวนะครับโดยกิจกรรมนะครับผมก็จะมีมาให้เรานะครับผมอยู่ตรงด้านขวาด้านบนงานปีกเซียนตรงนี้นะครับภายในกิจกรรมตรงนี้เนี่ยก็จะมีของเยอะแยะมากมายเลยที่จะให้เรานะครับตั้งแต่เติมรายวันนะครับผมราคาเท่าไหร่ก็ได้นะครับก็จะได้รับตัวของวิญญาณแห่งปีกเซียนระดับสูงที่เราเนี่ยจะนำมาเปิดนะครับเพื่อสุ่มตัวของปีกเซียนตั้งแต่ขั้นสองจนถึงขั้นสี่โดยเปอร์เซ็นต์ที่เขาจะเปิดได้เนี่ยก็แน่นอนว่ามันค่อนข้างที่จะต่ำนะครับผมก็จะมีขั้นสองอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขั้นสาม สี่เปอร์เซ็นต์ และขั้นสี่เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับและยังมีในเรื่องของการขายร้านค้าลดราคาอีกด้วยเช่นกันนะครับผม โดยถ้าหากว่าเราต้องการที่จะได้รับปีกเซียนนะครับผมมาไวๆเองเนี่ยก็อาจจะต้องแบบว่าเอาเพชรหรือว่าเอาทองเนี่ยมาทำการซื้อปีกเซียนตรงนี้นำมาใส่นะครับผมโดยแพ็คที่ราคาต่ำสุดนะครับตรงนี้เนี่ยผมก็ซื้อไปแล้วเนาะมันจะเป็นแพ็คราคาสามร้อยทองนะครับซื้อได้หนึ่งครั้งจะได้กล่องตรงนี้เนี่ยมาสุ่มทั้งหมดห้าอันด้วยกันซึ่งถ้าเราสุ่มกล่องตรงนี้เนี่ยห้าอันนะครับผมเราจะการันตีว่าได้ปีกระดับสามแน่นอนจากการนำไปหลอมนะครับผมในกรณีเกลือจัดๆ drop แต่ปีกขั้นสองนะครับผมและยังมีของรางวัลอื่นๆอีกไม่ว่าจะเป็นหินอัพปีกเซียนนะครับที่เป็นอัพแฟชั่นตัวของยานำโชคแล้วก็ตัวของเหรียญยุทธนะครับผมและในตัวของแพ็คอื่นๆเนี่ยก็ยังมีปีกเซียนเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่จะเป็นตัวของปีกแฟชั่นที่จะเพิ่มในเรื่องของการกำจัด อี เอ็กซ์ พี และได้ตัวของ เอ็กซ์ พี เพิ่มมากขึ้น damage กังฟูเพิ่มเติมนะครับผม bug ฝึกฝนในการปีกเซียนนะครับเพิ่มพลังโจมตีพลังป้องกันเนาะและไอเทมเหล่านี้เนี่ยก็จะสามารถซื้อเพิ่มเติมได้อีกนะครับผมนำไปอัพขั้นปีกเซียนเพิ่มเติมด้วยนะครับหินกลายร่างนะครับผมปีกเซียนขั้นสี่ ห้าดาวนะครับตรงนี้เองเนี่ยก็บอกเลยว่าเพิ่มศักยภาพเพิ่มเยอะมาก ถ้าหากเป็นปีกเซียนขั้นสี่เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าถ้าหากอัพระดับดาวถึงตามที่กำหนดเนี่ยจะเพิ่มพลังค่อนข้างเยอะระดับสองดาวนะครับบวกเลือดนะครับผมระดับหนึ่งดาวเนี่ยจะบวกโจมตีถ้าหากว่าระดับศักยภาพด้านล่างเนี่ยที่เป็นระดับสี่นะครับผมแล้วก็ศักยภาพดาวถึงตามที่กำหนดก็ยังมีในเรื่องของการเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์เพิ่มเติมด้วยไม่ว่าจะเป็นพลังชีวิตป้องกันกังฟูโจมตีกังฟูต้านทาน critical และเมื่อโจมตีมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะทำให้ damage เนี่ย damage เพิ่มขึ้นถึงสองเท่ากันเลยทีเดียวต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะแรงมากและยังมี skill พิเศษต่างๆนะครับที่จะมีเพิ่มเติมของปีกเซียนแต่ละอันด้วยไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มโจมตีเพิ่มป้องกันป้องกันกังฟูค่าพลังชีวิตและมีตัวของระดับ Talent Up นะครับผมที่จะเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ให้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะเพิ่มโหดมากๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยราคาก็ค่อนข้างแพงอยู่นะครับเพราะว่าอยู่ที่ เก้าพันแปดร้อย หยวนกันเลยทีเดียวนะครับนอกจากการหาจากตรงนี้แล้วเนี่ยก็ยังสามารถหาได้จากการล่าบอสด้วยเช่นกันนะครับแต่ว่าเงื่อนไขในการล่าบอสเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องมีปีกเซียนขั้นสามก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าเราจะต้องซื้อแพ็คตรงนี้ก่อนในราคาสามร้อยทองนะครับเพื่อที่จะเปิดกล่องและเกลือสุดนะครับได้ตัวของปีกเซียนขั้นสองมาห้าอันนะครับแล้วก็นำไปหลอมรวมเป็นขั้นสามนะครับผมถึงจะเริ่มตีบอสได้เนาะโดยตัวของบอสเนี่ยมันก็จะมีรางวัลอยู่ทั้งหมดสองประเภทด้วยกันนะครับตั้งแต่ตัวของการสังหารครั้งแรกในช่วงกิจกรรมเนาะอ่ะเดี๋ยวนี้ถอยไปก่อนละกันนะครับโบนัสการสังหารครั้งแรกของเซิร์ฟเวอร์ก็จะได้ของรางวัลที่ดีกว่านะครับผมอย่างเช่นตัวของกล่องสุ่มปีกเซียนแล้วก็ตัวของหินเศษกลายร่างนะครับเอาไว้รวมนะครับผมเป็นหินกลายร่างแล้วก็เอาไปเลื่อนขั้นปีกเซียนนะครับหรือว่าของต่างๆนะครับที่เป็นของสังหารครั้งแรกของตัวเราเนาะก็จะได้ของเพิ่มเติมตามนี้เลยนะครับโดยบอสเองเนี่ยก็มีจำนวนที่จะค่อนข้างที่จะหลายตัวอยู่นะครับผมตั้งแต่สำหรับตัวของสำนักแดนเซียนเนี่ยขั้นหนึ่งนะครับเราจะต้องมีปีกเซียนขั้นสามก่อนแล้วก็มีพลังป้องกันที่แนะนำอยู่ที่ประมาณแปดร้อยก็จะเริ่มสู้กับพวกนี้ได้แล้วนะครับโดยแต่ละแผนที่เนี่ยก็จะมีทั้งหมดนะครับผมบอสเนี่ยหลายตัวเลยนะครับตรงนี้เนี่ยเข้ามาก็คนตีกันหมดแล้วเนาะจะมีทั้งหมดสี่ตำแหน่งนะครับผมซ้ายสามตัวขวาสามตัวนะครับตรงนี้เลยแต่ถ้าหากว่าจะไปชั้นสองนะครับก็เดินลงไปทางด้านซ้ายล่างตรงนี้ได้นะครับผม ก็จะสามารถเดินไปชั้น สอง ชั้น สาม ชั้น สี่ ได้ โดยเราเนี่ยสามารถกดที่ตรงนี้นะท้าทายบอสนะครับเลื่อนมาที่ปีกเซียนตรงนี้เราก็เลื่อนดูนะครับผมว่าชั้น สอง มีตัวอะไรบ้าง ต้องการปีกเซียนขั้นไหนนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีสูงสุดอยู่ที่ระดับอ่าปีกเซียน สอง ดาวขั้น ห้า กันเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็ต้องบอกตามตรงว่าค่อนข้างที่จะโหดมากๆเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนี้เองนะครับผมตัวของกิจกรรมอื่นๆเพิ่มเติมของปีกเซียนเนี่ยก็จะมีเพิ่มเติมขึ้นอีก ในกรณีที่เราเนี่ยสามารถอัพปีกเซียนถึงระดับตามที่กำหนดได้นะครับผมก็จะได้รับของรางวัลเหล่านี้มา และถ้าหากว่าเราอัพปีกเซียนขั้น ห้า ถึงระดับ ห้า ดาวได้เนี่ยเราจะได้ตัวของแฟชั่นปีกเปลวเพลิงอัคคีตรงนี้มาเพิ่มเติมด้วยนะครับที่จะเพิ่มในเรื่องของค่า status ต่างๆให้กับตัวละครเรานะครับผมแล้วก็มีความเท่ที่เพิ่มขึ้นอีกนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยส่วนตัวผมก็มองว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยเรามีปีกเซียนสักประมาณขั้นสี่เนี่ยก็คือเล่นได้แล้วยาวๆนะครับผมส่วนตัวเนี่ยก็ซื้อมาเพียงแค่ขั้น สามก่อนเอาไว้ใส่เท่ๆนะครับผมแค่นั้นเองเนาะตัวของระบบปีกเซียนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้ แล้วที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นตัวของระบบในเรื่องของการอัปเกรดของปีกเซียนเพิ่มเติมนะครับเราสามารถกดที่ข้างขวาตรงนี้นะเลื่อนขึ้นมานะครับแล้วก็มาที่ระบบปีกเซียนนะครับผมซึ่งก็จะมีตั้งแต่การประดิษฐ์นะครับซึ่งการประดิษฐ์เนี่ยก็คือเอาตัวของปีกเซียนนะครับผมที่เป็นระดับตามที่เขากำหนดมาหลอมขึ้นมานะครับผมซึ่งถ้าหากว่าเราต้องการทำปีกเซียนระดับสองเนี่ยต้องหาปีกเซียนระดับหนึ่งนะครับผมมาทั้งหมด ห้า อัน ใส่ครบตามที่กำหนดนะครับผมแล้วก็ทำการสร้างเป็นขั้นสองนะครับส่วนขั้น สาม เองก็เช่นกันนะครับก็ต้องเอาขั้น สอง มาใส่ครบ ห้า อัน เราสร้างเป็นขั้น สาม สร้างเป็นขั้น สี่ แล้วก็สร้างเป็นขั้น ห้า ตามลำดับนะครับผมและในเรื่องของการอัพดาวเนี่ยเราจะอัพปีกเซียนได้ก็ต่อเมื่อเราจะต้องมีปีกเซียนเนี่ยระดับ สี่ ดาวก่อนนะครับผมถึงจะอัพได้เนาะโดยคุณสมบัติต่างๆเนี่ยก็จะมีการอัปเกรดที่เพิ่มขึ้น และอัพได้สูงสุดเนี่ยก็คือเป็น ห้า ดาวนะครับซึ่งถ้าหากว่าปีกเซียน ห้า ดาวเนี่ยจะมี skill ตัวของ skill เทวะแบบสุ่มให้กับเราด้วย หนึ่ง อันนะครับส่วนอันที่สามเนี่ยก็จะเป็นระบบตัวของการขัดเกลาปีกเซียนนะครับซึ่งการขัดเกลาปีกเซียนเนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์ต่างๆที่จะเพิ่มศักยภาพให้กับตัวละครเราเนี่ยมีทั้งการประเภทการโจมตี แล้วก็ประเภทการเอาชีวิตรอดหรือการป้องกัน แล้วก็ประเภทบทบาทเพิ่มเติมด้วยนะครับผมซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็จะบวกค่า status ต่างๆ หลายอย่างเลย แต่ก็จะเป็นการสุ่มนั่นแหละนะครับว่าเราอยากจะเอาค่า status ไหนอย่างไรก็ต้องลองดูเอาละกันนะครับว่าอันไหนเนี่ยเหมาะสมกับปีกเซียนของเราในแต่ละอันเนาะหลักๆนะครับผมปีกเซียนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเกม Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่นะครับผมถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่กันด้วยนะครับตัวของในอนาคตเนี่ยจะมีกิจกรรมตรงนี้มาเพิ่มเติมไหมเดี๋ยวก็ต้องรอดูกันละกันนะครับยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายเพื่อนๆทุกคนนะครับ